ปูนข้างสนอปูนข้างสนอข้างสนอหรือว่าเข้าทางไหนเข้าเป็น
ตรงไหนข้างหลังเนี่ยนะ
ถอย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  เนี่ยเข้าช่องเนี่ยเข้าช่องเนี่ย
โอ้กูรวยแล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย มาหน่อยเถอะ มีขี้เกียจเลยเนี่ย แฮ่มาแล้ว เสียงมาแล้วไอ้คันนะ
มาแล้วเหรอ
เออ
ลายเหรอเนี่ย นี่มันพูดจกลายเหรอ
ไม่จบไร เสียงมันเหมือนมาสองคันนะเหี้ย
อืม อยู่ใกล้ๆสนอ
อ๋อเกินไปเกินไป
โอ้ยเบลยาวตรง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  ตรง ไปไปไปออกยาวเลยยาวยาวเหยียบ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 ยาว
เสร็จกูแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวกูยิงให้ เป็นตันปกติอะที่ขับได้แหละ
ไอ้สองหรือสามมันนะ
ซ้ายดีสวยนะสวยไม่ไหว
อะไรอ่ะเนี่ยตามมาอีกเหรอเนี่ยโอ้ยสาม
ชะลอหน่อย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 ชะลอ ชะลอ ชะลอหน่อย ไปไปต่อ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 ไปเลยเหยียบยาวเหยียบยาวเหินเหินเข้าอ่ะเหินเหิน
เผื่อทำเป็นนี้ <laughs> วิชาเหลี่ยมซิกอาร์ม ไปละ เอ้ยเดี๋ยว
บังลายหน่อยบังลายบังลายบังลาย สองคัน
เฮ้ยตั้งไหนวะ
จกลาย
ที่ไหนอะ
เห็นไหมเออไอเนินเนี่ยไอเนินเนินเล็กๆตรงเนี้ยข้างๆเนี่ยเลี้ยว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 เนี่ยไปเหินเหินเข้าเลย คุมรถคุมรถไว้นั่นไงชิบหายแล้ว ไปเข้าเลเวลเข้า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 เลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย อุ้ยเวรแล้ว
เอ้ยเอาเรื่องเอ้ย จี๋จี๋
ไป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 
เอ้ยเอาจริงไม่โดนเฉย สุดอะ เพื่อคอนเทนต์อะแค่นั้นแหละ
ปิ๊ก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 ไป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  ไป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  กดถอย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 ยาวเลยถอยเข้าไปเลย
อ๋อ
เขาบางลายไม่ได้นะเขาบางลายไม่ได้เรายังแต่งไม่หมด โอ้เปิร์กูยังอยู่นี่อยู่เลยเวน
เออจี๋จี๋
สวยสวยพุ่งทิมทิมเลย
เลยเลย คือเอาจัดอะพอเลยอะ
อะไร
เฮ้ยเหี้ยอ้าว เหี้ยจี๋
เข้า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 ใส่กุญแจมือ เดี๋ยวใส่กุญแจมือครับ พี่จับได้พี่ เดี๋ยวเอาออกก่อนเอาออกก่อนออกเลเวล
เหี้ย จี๋ จี๋จี๋
ออกเลเวลก่อนเอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เออใครแถวนี้ช่วยหน่อย
กูดู
ไอ้เหี้ย ไม่น่ามาอยู่ตรงนี้เลยโอ้เหี้ย
ขออนุญาตจับกุมนะครับ
ไม่ครับไม่
บูมบูม บูมสอนน้องบูมสอนน้อง
ไม่อนุญาตครับ
พี่เบงพี่เบง
<laughs> ไม่จริง
เดี๋ยวเอาทำในเมืองครับทำในเมือง
นี่
ตัวตึงจับตัวตึงนะครับเนี่ย
<laughs> ไม่ตึงไม่ตึงหรอกผมว่า ไม่น่ามายืนข้างหน้าเลย
<laughs>
<laughs> ก็จะแอบคนอยู่ข้างๆมาหน่อยแล้วก็ทุบแม่งทีหนึ่งเลย <laughs> ไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นมันอีกฝั่งนะจบเลย
เนี่ย บูมครับเดี๋ยวนี้ต้องใส่คดีจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
เฮ้ย
เขาควักอาวุธ
เฮ้ยแต่ผมยังไม่ตีคุณเลยนะ
เฮ้ยแต่คุณควักแล้วครับจะทำร้ายเจ้าหน้าที่นะ
อ๋อกดผิดเฉยๆครับ
อ๋อไม่ผิดหรอกครับ
อ๋อไม่ผิดอ่ะ
เจตนาคุณบ่งบอกครับคุณควักไม้กอล์ฟมา
มันพอดีผมจะกด E ครับมันไปกดโดนเลขสอง
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวยังไงคำให้การของคุณจะมีประโยชน์ในชั้นศาลนะครับ
อ๋อครับผม
พอดีกล้องหน้ารถผมมีพอดีเลยกล้องหน้ารถเห็นไหมตัวขาวอ่ะ
ไม่เห็น
ผมถึงจอดรถหันข้างเข้าไง
ผมไม่เห็นนะ เฮ้ยน้ำเงิน
ครับปล่อยมาแล้วครับทำคดีนี้
จบแล้ว เดี๋ยวสอนอได้วะเฮ้ย ทำสอนอได้วะ ไอเนี่ยคุณไปสั่งสอนลูกน้องคุณหน่อยดียืนอยู่อะไรนั่นน่ะ เอือ
บูมบูมครับอย่าเพิ่งถอดกุญแจมือเขานะเขามีอาวุธ ไม่ต้องอะไรครับเขายังไม่ทำร้ายเราแต่ว่าเจตนาเขาจะทำร้าย ครับขออนุญาตค้นตัวนะครับอ้าว
อ๋อแล้วมันถือปืนได้ไงอะเก็บอะ
โอเคครับ ผมรองผบโคตินนะครับขออนุญาตค้นตัวนะ
ครับผม
แคปนี้ต้องขออนุญาตยึดนะครับเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะ
เอ้ยใจเย็นมันยังไม่ผิดใจเย็น <laughs> มันยังไม่ผิด โอ้โหแล้วแม่งยึดจริงด้วย
อ๋อกาชา F8 นี่ก็ผิดกฎหมายนะครับ
เออเดี๋ยวกระชาไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกระชา
สายไฟ
พร้อมใบเลยเอาไปพร้อมใบเลย
เออพร้อมใบอ่ะพร้อมใบอะ
กัญชาไอ้สายไฟ3เส้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็ปูน3ถุงนะ
ครับ
ครับทั้งหมด 6,000 แล้วก็จะทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับเจตนานะ
อ๋อเจตนา
เจตนาใช่ครับใช่ครับควักอาวุธขึ้นมาคือเจตนาแล้วครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่บินอันนี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ปูนกับสายไฟนะเป็น 6,000 หลบหนี 1,500
ครับผม
เป็น 7,500 นะครับ
ครับผม เจอเวลาเหลี่ยมกูเตรียมกับเลขสองไอ้ เฮ้ยบอย
ครับแล้วก็
ปีมันอะไรอ่ะ
ยังไม่เลยทำอะไรเลยอะ
เดี๋ยวลูกซอง100 เมตรเลย
เจตนาจะทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐนี่ 80,000 นะครับ
โอ้โห
ขออนุญาตใส่บินครับ
ครับผม
ทีเดียวตำรวจรวยแล้วเนี่ย
คุณนี่เกรงใจหน้าเสื้อผมเลยอะ
เสื้อไอพรเลย ไอพีมทำให้กูหน่อยได้ว่าเดี๋ยวกูส่งรูปไปให้รูปหน้าพี่โอตินพี่โอติโนซี
ครับเดี๋ยวผมปลดกุญแจมือก็ อันนี้เลยนะครับเก็บอาวุธด้วยนะ
ครับผม
ครับ
โอ้ยมันโดนกูอย่า เหี้ย
ไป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 
สวย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
อุ้มกูอุ้มกูอุ้มกูเร็ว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 อุ้มกู
มันล็อกประตู เหนียวมันล็อก มันล็อกไอ้เหนียว
มันล็อกกันแล้ว
ไอ้นี่ มันล็อก
มันล็อกกันแล้ว เออตึงตึง ตำรวจเออ
ไอ้เหี้ยแล้วกูออกไงวะไอ้เหี้ยที่ผายแล้วแล้วออกไงวะ
งั้นเหรอ เออมึงแทง
ไอ้เหี้ยแล้วออกไงวะเนี่ย เออ เดี๋ยวอุ้มได้ปะวะ เออ นี่นะ ขี่หลัง ได้วะได้วะขี่หลังเอ้ยมันไม่ได้วะเฮ้ย เหรอครับ เหรอครับ
เหรอ
เอาผมออกไปหน่อย เอาผมออกไปหน่อย
ไม่เดี๋ยว
จะเอาผมออกไปหน่อย
โล
เหรอเอาผมออกไปหน่อยเดี๋ยวให้10,000
ตำรวจ
เอาผมออกมาหน่อย
ต้องรอตำรวจ
เดี๋ยวให้10,000
ผมไม่ได้
ไม่ก็อุ้มออกมาก็ได้อุ้มออกมาก็ได้อย่าให้10,000
ปล่อยเข้า เอา รวด ไปรวด
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่คนนั้นอ่ะ
เอามือ
เขามือคนนั้นอ่ะ
มองหน่อย
อุ้มออกหน่อย
เงาเงา รอรอรอ
เฮ้ยเดี๋ยวให้เงินให้เงิน อยากได้อะไรอยากได้อะไร
แล้วก็ชุบข้างในไม่ได้
เนี่ยจะเซฟเป็นตัวเองตำรวจนั่นก็พีจีเกี่ยวประเด็นอะ
ใช่ไง
เอาผมออกไปไหนครับ
รอครับ
ผมออกไปไหนครับ
ตำรวจ อืม
เยอะ ดูดูว่าผมมีทางอื่น เยอะ เอาไงดีวะ
เบลเบลมึงชกมาคนหนึ่งแล้วมึงเรียกค่าไถ่มา
ได้
มึงชกมาคนหนึ่งแล้วมึงเรียกค่าไถ่มาสิ
โชว์ว่ะ
เอาเอเดียชกเอเดียให้เลือดเหลือ10พออะมีอะไรมึง จึ๊กเดียวก็ตายแล้วไม่ต้องกลัว
ใครดีอ่ะเอาคนนี้ตึงดีกว่าเอาคนนี้ดีกว่า
เอาบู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 อย่าพี่ข้าพี่ก็ติดเด็ดขาด
ต้องรีบไงกดไว้ไง
มือควักอาวุธไว้ในมือด้วยควักไว้ในมือ แล้วให้ปลดมือให้แม่งปลดมือ
หยุดครับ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  เปิดประตูเปิดประตูครับเปิดประตูครับ
ให้เรียกให้มาปลดมือกู
ปลดมือปลดมือด้วยครับปลดมือปลดมือคนนู้นด้วยครับปลดมือด้วยครับ
ให้ปลดมือกูไม่ให้ปลดมือกู ให้ปลดมือกูก่อน มา
ปลดมือด้วยครับ
ปลดก่อน
ปลดนะครับ กดเปิดประตูครับเปิดประตูครับเปิดประตูครับเปิดประตู
เปิดประตูครับเปิด ประตู
เปิดประตูครับเปิดประตู
เปิดประตู
ไปข้างหลังครับไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลังตรงนู้นครับตรงนู้น ไปข้างหลังครับ อยู่นิ่งครับอยู่นิ่งครับ
ไปหนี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  หนี หนี หนีไปนี่ไปนี่
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเหี้ย กูไปแล้ว เฮ้ยกูว่ากูวิ่งไปดีกว่าไอ้เหี้ยไม่น่ารอดออกไป